สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อข่าวดีสำหรับคนน่ารักอย่างคุณนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย คนน่ารักก็ต้องเหมาะกับสำรับที่น่ารักน่ารักใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันจากไพ่สำรับนี้กันนะคะ เริ่มเลย เดี๋ยวอันนี้เฟิร์สเก็บอันนี้ก่อนปึ๊บ Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้าง ใบแรกนะคะ Nine of Swords ใบที่สอง The High Priestess โอ้ King of Cups and Ace of Cups อุ้ยมีอะไรที่ทำให้ใจฟูหรือเปล่าจ้าช่วงนี้ Two of Pentacles Judgment นะคะ Eight of Pentacles Three of Cups เป็นอะไร <laughs> ถามตัวเองว่าเป็นอะไร Nine of Cups โอ้ย ดูพลังงานสิ ขอรับไปด้วย นี่แหละ อันนี้อาจจะเป็นพลังงานของฉันนี่แหละ แล้วก็ของทุกคนด้วย Page of Swords นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น Six of Swords เป็น energy ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม น้ำกรกฎมีนพิจิก ดินพฤษภกันมังกรนะคะ เหมือนคุณได้แบบ มันมีการออกมาจากสถานการณ์เดิมๆแล้วตัวตนคุณคือออกมาอย่างรวดเร็ว มีการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว คิดปุ๊บทำปั๊บตัดสินใจปั๊บ บางคนแบบอาจจะเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าอารมณ์เก่าๆ feeling เก่าๆอะไรเงี้ย ถึงเวลาแบบประมาณว่าดีดนิ้วปุ๊บอะไรเงี้ย วาร์ปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่วาร์ปขนาดนั้นนะ หมายถึงแบบดีดนิ้วปุ๊บแบบเปลี่ยนเลยอะจากแบบสมมติคุณเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วคุณก็ดีดนิ้วแบบปลุกตัวเองอะ ขึ้นมาด้วย หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับจิตวิญญาณภายในของคุณด้วยนะ คุณเป็นคนที่ เป็นแสงสว่างในความมืดมิดอะ เห็นภาพนี้ไหมเนี่ย มันเป็นมีความสดใสอะถึงแม้ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันอึมครึมหรือบรรยากาศอึมครึมอะแต่คุณก็สามารถแบบดึง energy ดึงความสดใส ดึงความแบบ ที่มันไม่เหมือนใครขึ้นมาได้ แล้วก็ judgment ขึ้นมาอีก โอ้โห ความสดใสขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าจะไม่มี The Sun แต่คุณก็สามารถสดใสได้ คุณดึง energy มาแล้วเป็น energy ที่มีความนิ่งนะ นิ่ง ดูแบบไหลลื่น ดู flow มากขึ้น มีความ fulfill แล้วก็ balance ได้เป็นอย่างดี ปรับ balance เหมือนเพิ่งตัดสินใจอะไรมา เหมือนมีการตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมา เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามีข่าวดีอะไรบ้าง ตอนเนี้ย energy คือ ขอรับไปด้วยแล้วหนึ่งNine of Cups ขึ้นมาเป็น energy ของการที่เหมือนคุณใช้กฎแรงดึงดูดได้เป็นอย่างดี บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ energy แห่งความสุขแห่งความ fulfill เนี้ย คุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะ หรือว่ากัลยาณมิตร หรือว่าเพื่อนหรืออะไรก็ตามสังคมใหม่ๆก็ได้ ที่แบบรู้สึกว่าแบบมันมีแรงดึงดูดต่อกัน แบบศีลเสมอกันอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จิตวิญญาณของคุณเนี่ยจะนำคุณไปสู่การสร้างเงินก็ได้นะ สร้างเงินสร้างก่อร่างสร้างตัว ใครที่กำลังทำโปรเจกต์หรือมีไอเดียช่วงนี้จะพลุ่งพล่านมาก ยิ่งทำสมาธินะ ยิ่งบรรเจิด ไอเดียบรรเจิดไปหมดนะคะ ความ create ต่างๆนานา ใบเนี้ยเฟิร์สคิดว่าใบเนี้ยกำลังบอกว่าถ้าตอนนี้ยังตกอยู่ในสถานการณ์ใดๆที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้า ทำให้ energy คุณ drop ลง ทำให้คุณแบบ เสียทั้งใจหรือเป็นทุกข์ใจ เป็นเดือดเป็นร้อน energy ลบๆทั้งหลาย พลังงานลบทั้งหลาย ความเศร้าเสียใจหมองหม่น ทุกข์ระทมอะไรก็ตาม ให้คุณออกมาจากสถานการณ์นั้นๆ แล้วจะมีทุกสิ่งทุกอย่างจะ support หนึ่งเลยใจต้องกล้าก่อน แบบสมเฟิร์สยกตัวอย่างนะ เดี๋ยวจะมีคนแบบเขาเรียกอะไรอะเฟิร์สอันนี้เฟิร์สยกตัวอย่างนะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ แต่ว่าบางทีถ้าถึงจุดๆนั้น สมมติคุณกำลังโดนทำร้ายร่างกาย โดนคนรักทำร้ายร่างกายใช่ไหมคุณก็เก็บของออกมาเลยตัดสินใจ เก็บของไปเลยปุ๊บ แล้วก็ไปเลยไปตายเอาดาบหน้า เชื่อไหมว่าจักรวาลจะ support คุณ อะไร feel นั้น อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่แบบไม่ต้องทำตามนะทุกคน มันเป็นเหตุการณ์ที่จำลองขึ้นมา ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์จริงไหม แต่เฟิร์สคิดว่าดวงคุณอะ มันมีความแบบ มันมีความดีอยู่ในนั้น มันมีความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ มันมีความ fulfill ถ้าเกิดว่าเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่ารู้สึกสับสน รู้สึกแบบปัญหาเยอะเหลือเกิน วุ่นวายนะคะ อาจจะถึงเวลาที่ต้อง move เพื่อมาเจอพวกนี้นะคะ เพื่อมาเจอสิ่งดีๆ ปรับ balance สมดุล ความสมบูรณ์พูนพร้อม หลายๆ energy ที่ฟังอยู่ คุณเป็น energy ที่มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมี มีความสุขได้ ความรักฉันไม่ต้องมีก็ได้ แต่ถ้ามีก็ดีนะ อะไรเงี้ย ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนแบบแค่มีเพื่อน หรือว่ามี community หรืออะไรเงี้ย ที่คุณได้พูดคุยคุณก็รู้สึกว่า enjoy แล้ว มีความสุขแล้ว บางทีก็อยู่ในที่ทำงานหรืออะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ judgment อะไรก็ตามที่คุณได้ตัดสินใจไป แล้วคุณรอคอยคำตอบอยู่ บางคนอาจจะไปสมัครงานหรือได้คิดหรือกำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบนะจ๊ะ เดี๋ยวDragon Neo ตัวนี้นะคะ จะ เป็นคนไปจุดประกายอะไรสักอย่างให้คุณได้รู้คำตอบ แล้วก็พลังงาน energy มี King of Cup เนาะตัวคุณเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ได้นะ มีพลังแบบแห่งความเขาเรียกอะไรอะคำแนะนำที่ดี เข้าอกเข้าใจคนอื่น มีความนิ่งสุขุมนุ่มลึก มีความแบบถ้าเป็นผู้ชายก็คือ ดูแบบดูมีเสน่ห์ดูหล่อ ดูอะไรแบบไปหมดดูอ่อนโยน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงก็คือแบบ มีความนิ่งอะมีความแบบ สวยนิ่ง สวยแบบ บาดตาบาดใจอะไร feel นั้นก็ได้นะคะ อธิบายไม่ถูกอะเนาะถ้าเป็นผู้หญิงเพราะว่า King of Cup เป็นไพ่ของผู้ชายแต่ถ้าคุณมี energy เนี่ยคือคุณแบบ up ระดับแล้วนะ จาก Queen อะเพราะว่า Queen จะค่อนข้างที่จะอ่อนไหว ถ้าคุณเป็น Queen อยู่อะเดี๋ยวคุณจะอัปเกรดมาเป็น King of Cup นะจ๊ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็มี energy ที่แบบชอบอ่อนไหว sensitive มาก ไม่ว่าจะดูซีรีส์หรือดูอะไรก็ตาม แล้วก็รู้สึกเศร้าไปกับซีรีส์หรือหนังอะไรที่คุณดู หรือว่าไปดูคลิปอะไรเงี้ย แบบหมาโดนใครทำร้ายหมาหรืออะไรเงี้ยคุณก็น้ำตาไหลแล้ว อันเนี้ยเดี๋ยวคุณจะอัปเกรดนะคะ อันเนี้ยมันเหมือนแบบมันเป็นเขาเรียกมันเป็น inner ข้างในเนาะมีความเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจอยู่ข้างใน ลึกๆแต่ว่าเวลาที่คุณทำสมาธิหรือฝึกจิตอะไรมากขึ้นอ่ะ คุณจะเริ่มนิ่งเป็น คุณจะเริ่มไม่ค่อยไหลตามไปกับอารมณ์พวกนั้น แต่ก็ยังมีความเห็นอกเห็นใจ มีความเมตตาเหมือนเดิมนะคะEnergy มีความสุขมากขึ้น เนี่ยแหละ energy เนี่ยแหละขอรักให้รักษาไว้ให้ดี บางทีอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้คุณแบบรู้สึกภูมิอกภูมิใจ รู้สึกดีใจ รู้สึกฟิน รู้สึก fulfill ก็ได้นะ Ace of Cups หนึ่งถ้วยเนี้ย มันเป็น energy ที่มีความอิ่มเอมใจมากๆ เบิกบานใจมากๆนะคะ แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ดึงดูดแบบดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาชัวร์100 เปอร์นะคะ เหตุการณ์ต่างๆ ปล่อย flow เลยตอนนี้ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์อะไรอยู่ ถ้าควบคุมไม่ได้ทุกคนก็คือปล่อยวาง เมื่อไหร่ที่ปล่อยวางได้ทุกสิ่ง everything jingle bell มันจะเปิดทางให้เรา แต่เมื่อไหร่ที่เราไปยึดติดอยู่อะสมมติเหตุการณ์นี้ปัญหานี้ใช่ไหมที่เรายังไม่ยอมออกมาสักทีหรือว่าไม่ยอมปล่อยวางสักทียังไปยื้อยังไปแบบควบคุมมันอะต้องให้มันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าคือเมื่อถึงเวลาที่มันจะเปลี่ยนแปลงอะเหตุการณ์มันจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือชีวิตเรามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเราไม่สามารถไปยื้อได้ เพราะฉะนั้นนะคะปล่อย flow อะไรจะเกิดให้มันเกิดอะไหนลองสิลองท้าทายกับตัวเองไปอะไหนดูดิ จะตายไหมอะไรเงี้ยปล่อยวางดูซิจนจะเป็นอะไรไหม สุดท้ายแล้วว่า พลังของคุณอะมันแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด คุณเก่งกว่าที่คุณคิด ถ้าสมมติว่ามีจริงๆอะที่เฟิร์สพูดไปเนาะก็ไม่ได้แบบว่าตรงเขาเรียกอะไร energy หลายๆ มี energy หลายๆ energy นะ แต่เฟิร์สพูดเผื่อไว้ว่าถ้าสมมติคุณเจอปัญหาอยู่แล้ว energy คุณกำลัง drop อยู่เงี้ยก็ขอให้รู้ว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิด ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าคุณคิดจะแบบหนักแน่น คิดจะเด็ดขาด คิดจะเด็ดเดี่ยว คิดจะชัดเจน คิดจะมุ่งมั่นเท่าไหร่นะ จุดๆนั้นนะไม่มีอะไรสามารถมาห้ามปรามคุณได้ คุณตัดก็คือตัด จะเป็น feel ที่แบบ ถ้าฉัน ตัดสินใจแล้วปุ๊บอะใครหน้าไหนก็มาห้ามฉันไม่ได้ ถ้าฉันจะไปก็ ฉันเลือกทางเนี้ย แล้วฉันมั่นใจ แล้วก็ขอให้ดึงความเชื่อมั่น คุณได้รับการ support คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนเก่งนะคะ จิตวิญญาณคุณก็คอยบอกคุณอยู่เสมอนะว่าคุณอะเก่ง แต่ว่าไอ้ตัวข้างในเรามันจะมีตัวดำเนาะ ตัวกิเลส ตัวอัตตา หรืออะไรก็ตามมาคอยบอก ไอ้พวกความกลัวต่างๆ คอยมาแบบตักเตือนคุณว่า เฮ้ย เดี๋ยวไปไม่รอดนะ เดี๋ยวนู่นนี่นั่นนะ เนี่ยแหละ ขอให้คุณฟังจิตวิญญาณข้างในใจลึกๆที่กำลังส่งสัญญาณบางอย่าง นั่นแหละคือตัวตนจริงๆของคุณ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความกล้าหาญ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเก่งกาจนะคะ ความ powerful energy แบบ boost มาก วันนี้ก็มา boost up energy ให้ทุกๆคนที่เข้ามาฟังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข่าวดีกันบ้างค่ะ เหมือนจะต้องกินน้ำเนี่ย จริงๆทุกคลิปเชื่อไหมว่าเฟิร์สคอแห้งทุกคลิป แล้วก็ไม่ได้กินน้ำทุกคลิป <laughs> ขำตัวเอง ไม่เป็นไรน้ำอยู่ไกลนะคะ มาอ่านไพ่กันก่อนให้เสร็จ ถ้าใครอยาก support เฟิร์สก็สามารถ donate มาได้นะคะ เฟิร์สใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้ว หรือว่าจะกด Super Thanks ก็ได้จ้า หรือว่าจะสมัครสมาชิกก็ได้ ขอแจ้งนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่สมัครสมาชิกนะคะ มันจะมีสมาชิกที่สมัครไป 150 หรือ 750 อาจจะมีเช็คพลังงานก็คือ add ไลน์ทักเฟิร์สมาได้เลย เดือนละครั้ง 3 คำถาม หรืออะไรก็ตามลองไปอ่านดูมันจะมี list เฟิร์สเขียน list ไว้ตรงการสมัครสมาชิกนะคะ โอเค มาดูข่าวดีกัน ล้างพลังงานแล้วนะ นี่ ล้างให้พี่หินโมดาไวนะจ๊ะ พี่หินโมดาไวนี่พลังแบบ powerful มาก เอาจริงๆอะ หินโมดาไวที่เฟิร์สเพิ่งได้มา มีส่วนที่ทำให้ energy ทำให้เขาเรียกอะไรอะ power ของเฟิร์สเปลี่ยนอะ energy จากที่แบบห่อเหี่ยวอะ มันฟูขึ้นมาได้อะ แล้วเราด้วยตัวเราเองด้วยนะ แล้วก็หินนะ พลังของหินนะช่วยด้วย นะคะ วันนี้ก็มาเต็มที่กัน เรามาดูข่าวดีกันค่ะ อาจจะเมาท์มอยเยอะไปนิดนึงนะทุกคน อย่าถือสากันเลย ข่าวดีสำหรับคนน่ารักทุกคนที่เข้ามานะคะ มีเรื่องอะไรบ้าง ใบแรก Queen of Wands ค่ะ เรื่องงานเอ่ยใด งานปัง งานปังมาละหนึ่ง อัปเกรดไฟมา เรื่องของคุณจะมีปิ๊งแวบ ต่อจากการนั่งสมาธิ จากที่ไม่เคยทำหรือเคยทำอยู่แล้วหรืออะไรก็ตามเมื่อไหร่เนี่ยพอคุณเริ่มมาทำงานกับจิตวิญญาณของคุณอ่ะคุณจะรู้เลยว่าคุณจะควรตัดสินใจแบบไหนไปทางไหนต่อแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรมา support คุณสมมติคุณคิดว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะเอาไม่รอดแน่เลยเหตุการณ์เนี้ยฉันจะแย่แน่เลย ไม่มีทางที่คุณจะแย่แน่นอนคุณจะได้รับการ support และแคล้วคลาดอยู่เสมอขอให้รู้ไว้เลยขอ confirm boost energy เข้าไว้ The Hangman นะคะข่าวดีก็คือคุณจะตระหนักรู้ในตนเอง พอนั่งสมาธิปุ๊บตระหนักรู้เลยกลายเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นนะคะเหมือนคุณอาจจะได้แบบตกตะกอนบางสิ่งบางอย่างจากที่ตอนแรกคิดไม่ออกคิดแล้วคิดอีกกังวลแล้วกังวลอีกตอนนี้มันไม่ใช่คิดแบบคิดไม่ออกแล้วมันไม่ใช่ความกังวลแล้วมันเป็นการที่เหมือนคุณได้ไตร่ตรองแล้วคุณได้ตระหนักรู้จ้ะ The Devil เฮ้ยหลายๆคนอาจจะได้ปลดล็อกนะเรื่องของอัตตาตัวตนหรือได้เห็นด้านมืดของตัวเองมากขึ้นเข้าใจในความเป็นด้านมืดของผู้คนกับหรือของตัวเองก็ได้นะคะข่าวดี สับหน่อยสับหน่อย Nine of Cups นะคะขึ้นมาอีกแล้ว9ถ้วยนะสิ่งที่คุณ ปรารถนาคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบฝึกสมาธิเพื่อที่ตระหนักรู้ในตนเองอยู่กับตัวเองทบทวนไตร่ตรองสิ่งต่างๆแล้วก็คอยหมั่นสังเกตความคิดอารมณ์ไม่ให้อยู่ใน พลังงานลบเนาะไม่ว่าจะเป็นความคิดลบขึ้นมาอารมณ์ลบๆความโกรธโทสะโมหะหรืออะไรก็ตามกิเลสต่างๆให้รู้ให้ทันให้รู้ให้ทันว่าอ้อสมมตินะอันนี้คือความโกรธแล้วเราก็จะไม่ไหลตามสมมติมีคนเข้ามาด่าคุณนะแล้วคุณก็แบบ เอาแล้วอยากจะด่ากลับเหลือเกินอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอาจจะด่ากลับแต่ตอนเนี้ยคุณอาจจะต้องแบบใจเย็นหายใจเข้าลึกๆปุ๊บแล้วก็เฝ้าดูอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆพอเรากลับมาที่ลมหายใจปุ๊บอะ คุณจะเห็นการเกิดดับของอารมณ์นั้นมันจะดับไปเองเพราะเรากลับมาที่ลมหายใจไงเราไม่ไปไหลตามอารมณ์นั้นไปนะคะอันนี้เป็นการฝึกจิตยกระดับได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นโดยที่ไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้คือสามารถทำได้ในทุกๆอิริยาบถในทุกๆตอนเลยที่เราแบบเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามกลับมาหายใจพิจารณาตัวเองสักครั้งหนึ่งลองดูอารมณ์นั้นซิว่ามันจะอยู่กับเรานานไหมไอคนที่มาด่าเราอะไฟมันสุมข้างในใจเขาเองให้ปล่อยให้เขาทุกข์ไป แต่ว่าตัวคุณพอรู้แล้วเจอเหตุการณ์นี้แล้วคุณต้องยับยั้งต้องยับยั้งมันไม่ได้ให้ไปกดนะที่เฟิร์สบอกให้ยับยั้งก็คือให้คุณรู้ให้ทันเหมือนแบบยับยั้งไม่ให้ไปแบบ ไปสร้างพันธสัญญาต่อใครอ่ะสมมุติว่ามีคนมาทำร้ายคุณอ่ะถ้าคุณไปแรงอีกอ่ะกลายเป็นแบบไฟลุกโชนเข้าไปอีกทีเนี้ยหม้อทีนี้แบบ ไม่ลุกลามเข้าไปใหญ่ใช่ไหมแต่ถ้าคุณหยุดปุ๊บฝั่งนั้นเขาก็จะร้อนอยู่ฝ่ายเดียวแต่ฝั่งคุณกลายเป็นเย็นฝั่งคุณก็จะเย็นเย็นเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะนิ่งกลายเป็นนิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วไอการอาการฟุ้งซ่านต่างๆคุณก็ได้พัฒนาด้วยนะแล้วเวลานั่งสมาธิมันก็จะง่ายไปอีกมันต่อยอดได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะ แต่ก็ขอให้รู้ไว้ถึงแม้ว่าไพ่จะขึ้นมาแบบเนี้ย คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะให้มันขึ้นมาไปในแนวนี้แต่ว่า สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการคุณจะได้รับแน่นอนนะคะขอให้ boost energy ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับกฎแรงดึงดูดมันอยู่ที่พลังงานถ้าพลังงานเราดี มันก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเราคิดบวกเราแบบ energy ดีมีความสุขกับชีวิตมีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีปัจจุบันเดี๋ยวมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแต่ไอการที่เราอยู่เฉยๆอ่ะมันก็ไม่ได้นะมันก็ manifest ไม่ได้นะเราก็ต้องทำตามเป้าหมายเราด้วยเราก็ต้อง take action ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราดึงดูดสิ่งที่เรา manifest ด้วยนะคะ เฟิร์สเห็นนะแบบมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะมาเมนเมื่อคลิปไหนก็ไม่รู้ว่าบอกว่าแบบมาเฟิร์สขายฝันซึ่งเฟิร์สอ่านตามหน้าไพ่นะเฟิร์สไม่ได้ขายฝันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ไพ่ไม่ได้อยู่ที่การทำนายเลยแต่อันเนี้ยเป็นพลังงานหนึ่งที่คุณมารับส่วนหนึ่งแล้วถ้าคุณแบบ เขาเรียกอะไร boost energy boost พลังงานอะให้มันเป็นไปตามไพ่ที่ไพ่ขึ้นมานั่นแหละค่ะมีที่ไหนอะมันจะไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งตัวเฟิร์สเองอะก่อนที่เฟิร์สจะมาเป็นผู้อ่านไพ่ใช่ไหมเฟิร์สก็ฟังคลิปเหมือนกันฟัง pick a card เหมือนกันตอนแรกก็ฟังเฉยๆแหละไม่เกิดผลดีอะไรเลย รับพลังงาน fulfill ยิ้มหน้าแป้นตามคลิปไปงั้นแต่ไม่มีอะไรพัฒนาเลยตัวเราไม่ขยับไงนอนฟังเฉยๆแต่เนี่ยณปัจจุบันเลยแบบอยากจะมาพูดแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นเผื่อแบบบางคนเนาะที่เป็น เป็นคล้ายๆเฟิร์สก็คือฟังเฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะต้องลองมาลองลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ มา เขาเรียกอะไรอะ เริ่มทำอะไรสักอย่างได้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวผลมันจะตามมาจ้า ต่อจ้าข่าวดีที่จะเข้ามาเอา Knight of Swords ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยจะมาจากคนก็ได้นะอาจจะมีคนมาแบบ เดี๋ยวต่อ Ten of Wands ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาคือเรื่องอะไรจ้ะ King of Wands Judgment Ace of Wands ค่ะโอกาสในเรื่องของการงานการเริ่มต้นใหม่ใครที่รอโอกาสใหม่ๆอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวเฟิร์สขอขยาย10ไม้เท้าขอขยายเนี่ย King เนี่ยที่ขึ้นมาคืออะไร Judgment ขึ้นมาคืออะไร จริงๆก็พอรู้แล้วแหละแต่อยากเปิดเพิ่ม อุ๊ย ใต้สำรับเป็น Ace of Cups ค่ะ Double Ace double หนึ่งถ้วยจ้ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ double หนึ่งถ้วยนะจ๊ะทำไปเล่นไป ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหนื่อยอะไรนิดนึง แต่ตอนนี้จ้ะ มันไม่ใช่แล้ว จาก queen คุณจะกลายเป็น king คุณจะกลายเป็นแบบทุกสิ่งทุกอย่าง everything ไฟมา เติมไฟให้กับตัวเอง ไฟมันลุกโชน passion มันมา แล้วช่วงเนี้ยเป็น energy ที่แบบคุณอาจจะมันมีพลังงานบางอย่างเนาะที่แบบดีๆอ่ะมามอบให้เราไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามเนาะจากที่เฟิร์สได้ฟังมาคร่าวๆเฟิร์สก็ไปดูคลิปไพ่คลิปอื่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้รับ energy ดีๆอะไรเงี้ยเราซึ่งหน้าไพ่ขึ้นมาสอดคล้องกันมาก โอกาสดีๆกำลังเข้ามาเนี่ย มีตอนนี้ให้รีบคว้า ทำให้ตัวเอง fulfill เข้าไว้ อุ้ย The Magician อีก เป็นไง เลิศ คุณไม่ธรรมดา จงเข้าไปหาพรสวรรค์ของตัวเอง ขอให้รู้ไว้เลยอย่าตีกรอบตนเอง คุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณคิดจะเรียนรู้สักอย่างสมมตินะ อันนี้เฟิร์นไม่ได้พูดบอกทุกคนนะ เป็นบางพลังงานที่รู้สึกว่า ไม่เห็นจะมีอะไรดีๆเข้ามาเลยหรืออะไรเงี้ยก็ขอให้รู้ไว้เนี่ย คุณต้องพัฒนาตัวเองนะถ้าสมมติว่า แบบเหมือนแบบรอคอยว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้นแต่ไม่ทำอะไร มันก็ไม่ได้ ซึ่งตัวคุณเป็น The Magician นะเฟิร์นคิดว่า คุณอยากจะทำอะไรคุณทำได้หมดเลย คุณอยากจะเรียนรู้อะไรคุณทำได้หมด คุณอยากจะสร้างสรรค์ คุณจะ manifest อะไรคุณทำได้หมดเลย แล้วก็ take action แล้วก็ action ด้วย ให้มันสอดคล้อง คือเขาเรียกอะไร ปฏิบัติหรือกระทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังดึงดูด อย่างเช่น เรากำลังดึงดูดแบบ อ่ะ อย่างเช่นทำยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ทำช่อง YouTube นู่นนี่นั่น หรือมาอ่านไพ่หรืออะไรก็ตามอ่ะ แล้วคุณก็ manifest ไว้เลยว่าแบบเนี่ยเป้าน่ะฉันจะได้แบบ sub เท่านี้เงินแบบเข้าตืดๆๆประมาณนี้ แต่ในระหว่างทางคุณไม่ต้องไปหมกมุ่นอะไรกับผลลัพธ์เลยทำของคุณให้เต็มที่ อย่างเช่นอะอย่างเฟิร์สเนาะเนี่ยเฟิร์สยกตัวอย่างของเฟิร์สให้ก็ได้ก็คือเฟิร์สนึกไม่ออกอธิบายไม่ถูกก็เลยมายกตัวอย่างอย่างนี้ ก็คือเฟิร์สแบบตั้งเป้าไว้แหละ แต่ก็ไม่ได้ไปสนใจว่าเอ้ยเราจะไปถึงหรือไม่ได้ fix อะก็คือยืดหยุ่นยืดหยุ่นกับตัวเอง แล้วก็เนี่ยอ่านไพ่ก็คือเต็มที่ว่าไหน energy เยอะๆก็มาใส่เต็มจัดเต็มอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งทุกคนทำได้ แล้วทุกคนทำได้ดีด้วยนะคะ จากที่เคยเหนื่อยๆนะเฟิร์สคิดว่า ไฟจะกลับมาเห็นไหมสี่ถ้วยสี่ถ้วยมันเป็นความเบื่อ ความแบบเอ้ยเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยเฟิร์สคิดว่ามันจะสดใสอีกครั้งกลับมา กลับมา fulfill energy อีกครั้งนะคะ บางคนถ้ายังไม่ fulfill ก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองฮิวใจฟังเพลงอยู่กับธรรมชาติ ทบทวนสิ่งต่างๆ เรื่องราวเอ่ยใดนะคะ แล้วอะไรที่คุณรอคอยคุณจะได้รับคำตอบจ้ะคุณจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนเร็วๆนี้ หรือใครรองานอยู่ ใครรอแรงบันดาลใจอยู่ เดี๋ยวคุณจะมีแรงบันดาลใจ เดี๋ยวจะมีโอกาสมีการเริ่มต้นใหม่เข้ามานะคะ อ่ะ ขอข่าวดีอีกสัก5ใบละกันจากไพ่สำรับนี้นะจ๊ะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมดีกว่า 10 ดาบ ความเจ็บปวดได้จบลงแล้วนะจ๊ะ มันจบแล้ว Protect พลังงาน Queen of Cups อุ้ยมีพลังงานของ Page of Swords แล้วก็ถ้าอยากแนะนำอะไร เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้นะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม อย่าสร้างความสับสนให้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณเจออะไร คุณจะผ่านไปได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell ข่าวดีที่เข้ามาคือ คุณจะไม่เจอเหตุการณ์ที่มันหนักๆแล้ว เพราะคุณเจอมาแล้วนะคะ มันได้จบลงแล้ว อาจมันคือชีวิตเรามันจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีอะไรที่ต้องฝ่าฟันต่อสู้อยู่เรื่อยๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราแบบผ่านไปได้ในทุกๆสถานการณ์ก็คือเรื่องของจิตของเราถ้าจิตเรามันอ่อนแอปุ๊บเราก็จะไหลตามเราก็จะท้อเราก็จะแบบนู่นนี่นั่นแต่ถ้าจิตเราแกร่งเมื่อไหร่กำลังจิตกำลังสติเรามันแข็งแกร่งอะไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบเราอะเราก็จะไม่ไหลตามทุกคนซึ่งสำคัญมากคลิปแม่หมอหลายๆคนพ่อหมอหลายๆคนที่มาลง YouTube หรือคลิปแบบตื่นรู้หรืออะไรก็ตามอะถึงได้บอกว่าการทำสมาธิการเชื่อมจักระการนู่นการนี่หรือธรรมะหรือพุทธศาสนาพุทธให้สวดมนต์ให้ทำสมาธิก็เพื่อให้มีสตินี่แหละเวลาที่เราเจออะไรอ่ะเราจะไม่ไหลตาม กำลังจิตกำลังสติเนี่ยสำคัญมากในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไม่จบจ้ะ ขอเปิดเป็น ไพ่ Angel นะคะเพิ่มเติม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า higher self นะคะอยากจะ ส่งข้อความอะไรถึงทุกคนบ้าง 55 เธอเก่งกว่าที่เธอคิดนะจ๊ะ 1221 ปรับมุมมองสมัยเธออันนี้ก็เกี่ยวกับการมุมมองนะให้มองมุมกลับถ้ามองมุมเดิมแล้วมันแบบคิดอะไรไม่ออกลองมองมุมกลับ2222 จัดระเบียบชีวิตของตัวเองสมัยเธอ1122 ท้อมีไว้ให้ลิงถือจ้า ท้อมีไว้ให้ลิงถือ แล้วก็เห็นไหม8888 เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการจ้า โหยดูเห็นไหมที่เฟิร์สบอกเลย9ถ้วยมันเป็นสิ่งที่คุณแบบปรารถนาคุณจะสมหวังนะจ๊ะ อ่ะให้10ใบ1 2 3อีกไม่นานเกินรอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัว2277 เธอดีพอ1เลยห้ามด้อยค่าให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเมื่อไหร่ที่เราแบบไปจำกัดว่าเอ้ยเราไม่เก่งเราอย่างงู้นอย่างนี้เราทำไม่ได้นั่นแหละเท่ากับเราแบบไปกดพลังงานเราไว้แล้วอะมันเป็นพลังงานที่ปิดกั้นแล้วอะทีเนี้ยแหละก็ ยากยากเลย คอยให้กำลังใจและเชื่อมั่นว่าข้างในเราจะพาเราไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ ไปสู่เป้าหมายของเราได้ แล้วก็เชื่อมั่นว่าเธอเก่ง เธอดีพอ ให้กำลังใจเยอะๆ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครให้กำลังใจก็ตาม ให้ตัวเราเนี่ยแหละ ให้เราได้ดีที่สุด แล้วมันจะเป็นพลังที่แบบยิ่งใหญ่มหาศาลเลยทุกคน อ่ะ แล้วเฟิร์สก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะ อ่ะ 202 ค่ะ ระวังผิดพลาดซ้ำอีก ทำไมต้องพูดเร็วด้วยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าลิ้นมันรัวเกินไปมันรีบอะไรอย่างเงี้ย 2121 ตื่นรู้ได้แล้วนะคะ คุณกำลังโดนปลุกนะบางคนนะ แล้วก็ 444 เธอเท่านั้นที่ทำได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าหากว่าเฟิร์สใช้คำพูดหรือก้าวล่วงท่านใดประการใดไปขออภัยมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย